รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศีลข้อหกบอกว่าวิกาลโภชนาก็คือ เอ่ม ไม่ฉันไม่ฉันมื้อเย็น
เพราะเดี๋ยวจะอิ่มเกินไป
เพราะว่ามื้อเย็นเป็นมื้อที่ไม่จำเป็นครับสำหรับคนก็เขาก็เอาพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแทนที่แบบมีประโยชน์อย่างเช่น เอ่อทำวัดเย็นครับแล้วก็นั่งสมาธิมีประโยชน์กว่านั่งกินข้าวเย็นครับเพราะว่ากินข้าวเย็นอาจจะทำให้จุกตอนนอนได้ด้วยครับ
เพราะเดี๋ยวมันจะกินเยอะเกินไปมันเปลืองทรัพยากร
จริงๆคนเราฉันกินหรือกินสองมื้อก็ก็เพียงพอมื้อเย็นเป็นมื้อใกล้นอนละกินมากไปสะสมก็อาจจะร่างกายอิ่มเกิดความสบายเกิดความขี้เกียจเกิดกำหนัดได้ง่ายทีนี้ก็ลดมื้อนั้นไปก็มีเวลาไปปฏิบัติธรรมไม่ต้องมาตะเตรียมอาหารมากด้วยฮะผมเข้าใจตามนี้ดีต่อสุขภาพด้วย ครับ
ด้วยความเข้าใจอาจจะเป็นกฎข้อปฏิบัติของทางสงฆ์มั้งครับว่าเออเราต้อง ต้องรู้จักเอ่ออะไรเดียละ เอ่อจะใช้คำว่าอะไรดีนะ ผมก็เคยบวชนะ แต่ผมจำไม่ได้
ผมจำไม่ได้
กิจวัตรของสงฆ์มั้งครับที่เราต้องเป็นปฏิบัติเป็นข้อปฏิบัติของทางสงฆ์ซึ่ง เอ่อต้องไม่เหมือนคนธรรมดา ปกติอะไรอย่างนี้มั้งครับ
เพราะว่าสวดมนต์ก็จะได้บุญได้บารมีแล้วก็ ถ้าสวดมนต์ก็จะถือเป็นการ แบบว่าสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาด้วยครับ
เพราะเราต้องเรียนมันเป็นสิ่งที่เราเรียนมาไม่งั้นก็ไปเรียนที่โรงเรียนก็ได้นี่
ไม่งั้นก็ไปเรียนที่โรงเรียนก็ได้นี่
เหมือนการบวชเราก็เป็นแบบเพิ่มบุญบารมีครับการสวดมนต์ทำวัดก็คือการเพิ่มบุญบารมี
เพราะว่าเป็นการฝึก ตัวเองครับให้มีความอดทนแล้วก็ทำให้เราได้บุญแล้วก็ให้คนที่เราแผ่เมตตาไปให้ได้บุญกุศลของเราเพิ่มด้วยครับ
อันนี้ผมว่าเป็นหนึ่งในอุบายในการฝึกสติและสมาธินะครับ ก็มีศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นหนึ่งในอุบายที่ทำให้ มีสมาธิ แล้วก็เป็นการระลึกถึงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เรื่องถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะแล้วก็สวดยิ่งสวดก็จะทำให้มีสติปัญญาที่ดี จึงเป็นเป็นกุศลที่สูงนะฮะ
ทำไมต้องทำวัดเย็นวัดเช้าเหรออ่า อืม โอ้ยากเนาะ <laughs> ก็เป็นข้อปฏิบัติของทางสงฆ์นะครับ ที่เราต้องเอ่อรู้จัก การสวดมนต์ เป็นกิจของสงฆ์ที่เราต้องอ่าอย่างเดินจงกรมหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเป็น เป็นการตอบโจทย์ของพระภิกษุสงฆ์นะครับว่า เข้ามาบวชแล้วเราก็ต้องสวดมนต์ให้ได้สวดมนต์ให้เป็นรู้จักข้อปฏิบัติของสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ
เข้าใจว่าการสวดมนต์น่ะนะคะก็คือจะทำให้มี สมาธิอะค่ะแล้วก็จะเกิดปัญญาเพราะฉะนั้นคือการสวดมนต์เนี่ยก็คือจะทำฝึกฝนให้กับเณรเนี่ยมีสมาธิและเกิดปัญญาค่ะ
เป็นการฝึกสมาธิให้มีสติ สามารถจำ สามารถจำบทเรียนที่เราเรียนไปได้อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเป็นการฝึกสติสมาธิของเราให้เพิ่มขึ้น เราจะได้มีความระมัดระวัง ในการทำสิ่งต่างๆครับ
เพื่อฝึกสมาธิของตัวเองให้มีสติ พอมีสติเราจะได้ทำอย่างอื่นได้
เพราะว่านั่งสมาธิทำให้จิตเราดีครับ นั่งสมาธิทำให้จิตเรามีสติจิตเรามีสติใช้สติแล้วก็สมาธิครับ และเราก็จะไม่โกรธง่ายครับ
อุ๊ยถ้าเกิดสมาธิเนี่ยก็คือการนั่งสมาธิเนี่ยก็คือจะทำให้เราเหมือนกับเกิดปัญญาขึ้นอะนะคะ แล้วก็จะมีสติอยู่กับตัวเองเสมอค่ะ
ก็สมาธิก็ ทำให้ มีพลังทางจิต เวลาจะเรียนหนังสือหรือจะทำอะไรก็สำเร็จด้วยง่ายนะเพราะสมาธิคือการรวมตัวเพ่งไปที่จุดจุดหนึ่ง เณรจะได้สมมุติสึกออกมาจะไปเรียนหนังสือต่อหรืออะไรต่อก็จะได้ เอ่อเข้าใจในบทเรียนแล้วก็มีสติมากขึ้นนะฮะครับ
อืม ทำไมต้องนั่งสมาธิ ก็อาจจะทำให้เณร ฝึกตนให้รู้จักสมาธิให้รู้จักสงบ ละ ซึ่งกิเลส การเป็นมีสมาธิสามารถทำให้เรา รู้เห็น รู้แจ้งอะไรได้หลายๆอย่าง
พระพระพุทธเจ้าก็คือ เป็นพระพระพุทธเจ้าที่อืม อืมบรรลุธรรมแล้ว มาสอนให้ผู้อื่นรู้ตามครับ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระพุทธเจ้าคือศาสนาศาสดาของศาสนาพุทธครับ เพราะว่าเป็นหัวหน้าใหญ่สุดของศาสนาครับ
พระพุทธเจ้าคือพระศาสดาของศาสนาพุทธ เป็นผู้ที่ตรัสรู้แล้วก็เอาคำสอนมาเผยแพร่ให้กับคนอื่นๆค่ะ
คนเรานี่นะลูกนะ สามารถที่จะนับถือหลายๆศาสนาเนี่ยสามารถนับถือได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามเนี่ย ศาสนาที่คงอยู่กันมานานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามเขาก็มีวัฒนธรรม มีแนวปฏิบัติมี ข้อ ข้ออรรถข้อธรรมในที่นั้นๆในสังคมนั้นๆจึงรักษาอยู่ได้มาจนถึงทุกวัน ก็ลองนึกดูถ้า โลกนี้นะมีศาสนาเดียวนะหนูลองคิดดูนะ คนคงทำจีวรทำพระพุทธรูปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะ นะเธอคิดว่าคนคนเดียวเนี่ยหรือ จะมีคนคนหนึ่งทำจีวรมาเพื่อที่จะให้คนทั้งโลกเนี่ยคิดว่าทำไหวไหม
ไม่ไหวเจ้าค่ะ
หรือโลกนี้ทั้งโลกเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาเดียวคนทำ ไม้กางเขนเนี่ยสงสัยทำกันตะวี่ตะบันทำเลยนะ เออ มีอย่างเดียวไม่ได้ นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกสรรสิ่งใดมาเป็นเครื่องประจำใจของเราและเราชอบแบบไหนจริตแบบใดก็ ขึ้นอยู่กับสิทธิและเสรีภาพของแต่ละคนที่จะเลือกสรรให้กับชีวิตของตัวเองที่เห็นว่าเหมาะ
แล้วการมีศาสนา ดีไหมคะ
หนูว่าดีไหมล่ะ
ดีเจ้าค่ะ
เออ และอย่างถ้าถ้ามีศาสนาแล้ว คนนี่สังคมร่มเย็นเป็นสุขนี่หนูว่าดีไหม
ดีเจ้าค่ะ
ดีเออ ก็ดี ก็ยังดีกว่าไม่มี มียังดีกว่าไม่มี นะ
เจ้าค่ะ ถ้าเราถูกบูลลี่เราควรทำไงคะ
หนูเคยถูกบูลลี่ไหม
เคยค่ะ
ถามก่อนบูลลี่คืออะไร
การให้ร้ายผู้อื่นเจ้าค่ะ
ให้ร้ายคนอื่น การนินทาเป็นบูลลี่ไหม
เป็นเจ้าค่ะ
เป็น คำนินทาคำว่าร้ายเนี่ยมันมีของเป็นของประจำโลกมาแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะ ปัจจุบันนี้หรือในโลกโซเชียลนะ ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ถูกบูลลี่ถูกด่าถูกว่านั้นเป็นเครื่องประจำเป็นเครื่องประจำโลกนะ ถ้าถูกบูลลี่ ถ้าถามเด็กๆทุกวันนี้ถ้าหนูถูกบูลลี่หนูจะต้องทำยังไงรู้ไหมพระอาจารย์ได้คำตอบยังไง
ไงเจ้าค่ะ
ยิงมันครับอาจารย์ <laughs> เออต้องโต้ตอบให้มันสาสมครับพระอาจารย์นะต้องโต้ตอบเราได้เห็นแบบนั้นใช่ไหม อ่า นะด่ามาด่ากลับเคยได้ยินไหมฟาดมาฟาด
เคยเจ้าค่ะ
ฟาดมาฟาดกลับ ถ้าเขาบูลลี่หนูหนูจะทำยังไง
ต้องหาวิธีป้องกันเจ้าค่ะ
มหาวิธีต้องป้องกันป้องกันโดยวิธีการ
อืม ไม่ต่อไม่ต่อว่ากลับเจ้าค่ะ
ด่ากลับ โอ้พระอาจารย์จะให้ธรรมะหนูไว้นะ แต่ก่อนที่จะให้ธรรมะหนูเนี่ยพระอาจารย์จะจะเล่าให้ฟัง สมัยหนึ่งมีนางผู้หญิงคนหนึ่งพระพุทธเจ้าไปไหนนี่ตามด่าตลอด จนพระอานนท์นี่ทูล แนะนำพระพุทธเจ้าว่าอย่าอยู่เลย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตรัสบอกว่าถ้าเราหนีไปแล้วเขาด่าอีกล่ะหนีไปแล้วเขาด่าอีกพระพุทธเจ้าตรัสว่า ฟังดีๆนะ บุคคล ผู้ที่อดทนต่อการต่อคำกล่าวล่วงเกิน คำกล่าวล่วงเกินก็คือบูลลี่นี่แหละ
เจ้าค่ะ
อ่าคำกล่าวล่วงเกินบุคคลผู้ทนต่อคำกล่าวล่วงเกินของผู้ใหญ่กว่าเรา
เจ้าค่ะ
มีผู้ใหญ่แซวเราว่าเราอย่างโน้นอย่างนี้ว่าไม่ดีเราเราอดทนได้เพราะอะไรเพราะความกลัว เราอดทนได้เพราะความกลัว แล้วบุคคลผู้อดทนต่อคำกล่าวล่วงต่อผู้เสมอกัน
เจ้าค่ะ
เพียงเพราะ ไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่อยากให้เกิดเรื่องชกต่อยก็เลยอดทนเอาแต่เหนือที่สุดของความอดทนก็คืออดทนต่อคำกล่าวล่วงของบุคคลผู้ต่ำกว่า
เจ้าค่ะ
อย่าง อดทนผู้ต่ำกว่าถือว่าสูงสุดของความอดทนเป็นสุดยอดของความอดทนแล้ว
เจ้าค่ะ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่าให้ดุษฎีนิ่งไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น
เจ้าค่ะ
นิ่งไม่ตอบโต้ ไม่เฉยๆสุดแล้วแต่มันจะมาว่า สุดแล้วจะมาด่าจะบูลลี่ขนาดไหนนิ่ง ไม่สนใจ ไม่ให้ความสำคัญ ต้องอดทน นะ
แล้วถ้าหนูดีเป็นคนคิดมากแล้วถูก คนคิดมากเกี่ยวกับเรื่องคนที่เขานินทาแล้วหนูดีจะหาวิธีป้องกันด้วยวิธีใดเจ้าคะ
เป็นคนคิดมาก
เจ้าค่ะ
นี่เลยวิธีการคิดก็คือข้อที่หนึ่ง ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะว่า ความคิด
เจ้าค่ะ
ความคิดของเราเป็นเหตุนำพา ถามจริงๆคำพูดเนี่ยมันเป็นลมไหม
เป็นลมเจ้าค่ะ
เป็นลมลมออกจากปากใช่ไหมลองเป่าปากเลย ลมออกจากปากเป็นไง
ไม่รู้สึกเจ้าค่ะ
หืม ไม่รู้สึก ลม
เจ้าค่ะ
เป่าออกเป่าออกเลยเป็นลมไหมคำพูดนี้เป็นลมนะ
เป็นเจ้าค่ะ เป็นเจ้าค่ะ
ลม ลมนี้มันลมเดียวกับกระตดไหม อันเดียวกันไหม
ลมเดียวกันเจ้าค่ะ
อันเดียวกันนะ ถ้าถ้าหนูฉลาดพอหนูจะไม่ไปกำมันมาดม เขาเขาว่าหนูดำเขาว่าหนูดำตื่นเช้าตื่นดมเช้าดมเย็นดมเช้าดมเย็นดมเช้าดมเย็นคนว่าเนี่ยเขาก็ว่าเขาสบายตัวเขาเหมือนตดออกจากไป ตดออกจากกายเขาไปแล้วแต่หนูดีก็วิ่งไปกำตดมึงว่าแล้วกำของเขามาก็มาดม เออเธอว่าฉันใช่ไหมดม ดม ถ้าหนูฉลาดพอหนูจะไม่ทำถ้าหนูมีสติมากพอหนูจะ มันหายไปกับลมแล้วคนด่าคนว่าเขาก็ลืมไปแล้ว แต่เรายังเก็บมาใส่ใจของเรา
สามเณรที่ ได้มาชมโลหะปราสาทเนี่ย รู้สึกว่าจะตื่นตาตื่นใจกับ สิ่งแปลกใหม่ที่เขาได้รับ เพราะว่าการที่จะ มา ชม นั้น จะต้องมี เวลาในการนำชมนิดนึง เขาก็ได้โอกาสในการ เดินดูเดินชมก็ เห็นแล้วว่าเขาก็มีความสนใจในเรื่องสถาปัตยกรรม แล้วก็มีการซักถามเป็นระยะไปนะครับ แล้วเขามีความกระตือรือร้นในการที่จะ ศึกษา ในเชิง การถามการตอบแล้วก็ได้ แนวคิดต่างๆตามไปด้วย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าภายในของโลหะปราสาทจะมีความงดงามอลังการถึงเพียงนี้ แต่ละชั้นแต่ละชั้นก็แบ่งออกไปไม่เหมือนกัน มีทั้งชั้นนั่งสมาธิ ชั้นอ่านหนังสือ ชั้นเดินจงกรม และข้างบนสุดยังสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยนะครับ และบนยอดปราสาทยังมีพระบรมสารีริกธาตุให้พวกเราได้กราบสักการะอีกด้วย หลังจากที่เดินชมกันได้พอสมควร ก็ถึงเวลาฉันเพลกันแล้ว ซึ่งวันนี้น้องๆจะได้ฉันเพลบริเวณชั้นสองของโลหะปราสาทครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ก็เดินทางกลับมายังธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า เพื่อจะได้เรียนคาบต่อไปในช่วงบ่าย และเรื่องราวที่น้องๆจะได้เรียนรู้ก็คือ วิธีการดูแลอัคคีภัย หรือฝึกการดับเพลิงนั่นเองครับ ไปดู reaction ของน้องๆกัน ว่าจะตื่นตาตื่นใจขนาดไหน ดูท่าทางการจับถังดับเพลิงของน้องๆ โอ้โห ดูเป็นมืออาชีพมากเลยครับ
ต่อไปจะเป็นการจำลองไฟไหม้นะ
ครับ
อาขานี่อยู่ที่อ่างขางก็มีที่อื่นๆก็มีครับ
จังหวัด จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ อืม
ปรากฏว่า พอเลือกได้ปั๊บ กลุ่มนี้มาเลยครับ
อือฮึ
เอาคนอาขา ตีทำพาสปอร์ตต่อวีซ่าส่งไปอยู่ college นั้น
อ๋อ
เรียนภาษากับ กับคนอาขา สี่ปีเลยครับ
อืม ครับ
ให้วีซ่าต่อวีซ่าเป็นหน้าที่ของ college นะ
ๆ ครับ
นี่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าสมมติว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นมหาจุฬามหามกุฏหรือ องค์กรพระธรรมทูตนะครับมีโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับผม อือฮึ
เรียนปีหนึ่งตั้งแต่ปีหนึ่งนักศึกษาของเราจะต้องเจาะเลยว่าจะเป็นพระธรรมทูตนะ
ครับผม
หนึ่ง สอง สามจะไปประเทศไหน เป็นคณะเลยเช่นจะมาเบลเยียมภาษาเบลเยียมคืออะไรฝรั่งเศส
อือฮึ
มาเนเธอร์แลนด์
อือฮึ
ภาษาเนเธอร์แลนด์มาเยอรมนีมาสวิตเซอร์แลนด์มาฝรั่งเศส
ครับผมครับผม
ใช่ไหมครับ จะไปไหนก็ตามจะมาไหนก็ตาม เอาคนของที่นี่ที่เป็นเจ้าของภาษานะ ไปสอน
ครับ
พอไปสอนปั๊บ สี่ปีพูดได้ไหมครับ
ได้
อ่าสี่ปีพูดได้
ปีหนึ่งก็รู้เรื่องแล้ว
ครับสมมติว่าใน
อืม
คลาสนั้นมีนักศึกษาอยู่ ร้อยคน
ครับ
พระนักศึกษาและนักศึกษาเนี่ย ร้อยคนร้อยรูปนะครับ แล้วก็แบ่งออกมาแบ่งออกยังไงแบ่งออกว่าฝรั่งเศสห้ารูป ใช่ไหมครับ
ครับ
เบลเยียมห้ารูปอันนี้เรียนภาษาเดียวกัน
อือฮึ ครับ
เบลเยียมพูดฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
ครับ
เนเธอร์แลนด์ห้ารูป ชัดเจนเลยนะ
อือฮึ
สวิสห้ารูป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  ประมาณสิบประเทศ อาจจะสิบภาษา
อือฮึ ครับผม
ผมคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราบริหารจัดการอย่างนี้งานพระธรรมทูตเนี่ยจะตื่นเต้นจะสนุกสนาน
โอ้แน่นอนครับ
ท่านพระครูคิดยังไงครับ
ผมว่าเป็นความคิดที่ดีมาก
อืม
เนื่องจากว่าถ้ามาเปรียบเทียบดังที่ท่านพูดถึงมิชชันนารีเนี่ย
ครับ
เขามีองค์กร
ครับ
คนจะไปเผยแผ่ต้องพร้อม
ครับ
พร้อมทั้งภาษา พร้อมทั้งการสนับสนุน คุณไปเลย คุณไปแต่ตัว เรื่องค่าใช้จ่ายฉันจัดการให้
ใช่ครับ
แต่ของเรานี่ถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นผมว่างานเผยแผ่จะไปโรดเลยครับ
ครับอันนี้ก็เป็นความหวังท่าน
อืม
ผู้ชมทุกท่านเป็นสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ในขณะนี้ กับท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์ ท่านเจ้าอาวาสวัด เทพเจติยาจารย์จอมทองเชียงใหม่เนี่ย ก็เพื่อที่จะให้ทุกคน ที่ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยมาแต่งงานหรือพระธรรมทูตที่จะมาเผยแพร่ศาสนา ไม่อยากจะให้ใช้คำว่าอดทนอย่างยิ่งสละอย่างยิ่งเสียสละอย่างยิ่งหรือว่า แบบ ตัดหางปล่อยวัดใช่ไหมครับ
ครับ
จนกระทั่ง บางทีเอาตัวไม่รอดหรือรอดก็ ก็แล้วไป
อือฮึ
ถ้าเธอรอดเธอก็ฉันก็มาหา
อืม
<laughs> ถ้าเธอไม่รอดก็ปล่อยไป
อือฮึ
อย่างนี้เราควรจะได้จัดองค์กร ให้บริหารจัดการให้ถูกต้องให้งดงามเพราะว่า ความหวังที่สำคัญของพระธรรมทูต ก็คือความเจริญมั่นคง นอกจากพระพุทธศาสนาแล้วยังมีภาษาไทยศิลปวัฒนธรรมไทยใช่ไหมครับ
ครับ
อาหารไทยคนไทยกิจกรรมทุกอย่าง ที่เป็นไทยๆเนี่ยยกประเทศไทยมาไว้ที่วัด
ครับผมใช่แล้ว
อันนี้แหละจะทำให้เรา
อืม
มีความเข้าใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็ได้มาพูดคุยกันพอสมควรแล้วเวลาได้หมดลงพอดี อาตมาภาพทั้งสองขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่าน ผู้ชมทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร